สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบอสชัชวลิตสิริทรัพย์นะครับและนี่คือรายการ Bioactive ครับรายการที่เราจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพนะครับโดยสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนหรือว่าสพภนั่นเองนะครับตลอด สิบ นาทีนี้ครับคุณผู้ชมจะได้เห็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้จากชุมชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดให้กับชุมชนและก็สร้างรายได้เรียกได้ว่าได้รับมาตรฐานระดับสากลเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ นี่คือชาจากใบขลู่นะครับเป็นชาที่มีรสชาติดีและก็มีคุณสมบัติพิเศษอีกมากมายเลยทีเดียวครับบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนักนะครับใบขลู่เป็นพืชพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะครับมีคุณสมบัติพิเศษมากมายทีเดียววันนี้ครับบอสจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ
จะว่าไปแล้วขลู่เป็นชื่อที่ยังไงยังไงก็ไม่ค่อยผ่านหูผ่านตาสักเท่าไหร่ แต่เท่าที่รู้เขาบอกว่าเป็นพืชประจำถิ่นของชาวจังหวัดจันทบุรีเขาล่ะครับ ว่าแต่อยู่ไหนนอต้นขลู่ อ่าฮะต้นขลู่อยู่นี่เอง ใบหยักๆดูไปดูไปก็เหมือนใบหม่อนเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะแล้วชาวบ้านเขาเอาไปทำอะไรกัน ตามไปถามพี่ๆนะนะที่เขาสาธิตกันทางนู้นดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณานิมประดิษฐ์นะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทศบาลตำบลบ่อค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการทำชาใบขลู่ค่ะ วิธีการเลือกใบนะคะ คือยอดอ่อนเนี่ยค่ะ เราจะมาทำอาหารเป็นอาหารได้คือจิ้มน้ำพริกได้แกงส้มได้ทอดไข่ได้ยำได้นะคะ เราก็จะเลือกใบแก่และใบที่ไม่สมประกอบออกนะคะ ใบที่มันมีปัญหาคือมีแมลงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอาทิ้งไป เลือกแต่ใบที่เขาเรียกใบเพสลาดนะคะที่ใช้ได้ แล้วเราก็ เก็บเก็บเก็บเลือกให้ดีเป็นส่วนๆไปคือใบใหญ่ก็คัดใบใหญ่ไว้ใบเล็กก็คัดแต่ใบเล็กไว้ พอเด็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างค่ะไปล้างแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็ไปคั่วตามวิธีการโบราณของเราที่เราว่าเราผลิตกันอยู่นะคะ ขั้นตอนต่อไปคือวิธีการล้างใบนะคะ ใบที่เราคัดมาแล้วค่ะ เราก็จะล้าง เราจะล้างสองน้ำนะคะ เพื่อความสะอาด ไม่ต้องแช่นานค่ะ แช่นานน้ำมันจะเขาเรียกมันจะช้ำ ล้างฝุ่นล้างอะไรออกประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามีใบที่ใบเสียๆที่มันหลงมันหลงหลงมา แล้วก็จะมองมองดูแล้วก็จะหยิบออก ขั้นตอนการนึ่งนะคะ คือนึ่งเนี่ยเราจะลดความฝาดเฝื่อนของใบขลู่ค่ะ เพราะว่าใบขลู่เนี่ยเขาจะมีรสฝาดเฝื่อนมากเกินไปนิดนึง แล้วก็จะให้มันเบาลงมาอีกหน่อยนึงค่ะ นึ่งการนึ่งประมาณแปดนาทีค่ะ ไฟปานกลาง นึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะไปคั่ว การคั่วเราจะคั่วแบบนี้นะคะ สะบัดใบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งเพื่อเป็นการไล่น้ำไล่ความชื้นค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ใบชาก็จะแห้งกรอบลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราคั่วจนแห้งมาแล้วมาผึ่งให้เย็นแล้ว เราก็จะทำการบรรจุใส่ซองแล้วก็ใส่กล่อง แล้วเราก็มีอีกตำรับหนึ่งคือชาตำรับขลู่ที่เราจะมีส่วนผสมของพืชสมุนไพรพื้นบ้านคือเตย ใบชะมวงที่เราเอามาตากแดดผึ่งให้แห้งแล้วก็นำมาปั่นและผสมเป็นสูตรของเราชาตำรับขลู่ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการดื่ม ประโยชน์ของชาใบขลู่นะคะ คือขลู่เนี่ยมันเป็นทั้งอาหารและยาเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านของเราชนิดหนึ่งนะคะ จากพืชพื้นพื้นธรรมดามาเพิ่มมูลค่าคือการทำชาใบขลู่ค่ะ ประโยชน์ของเขาสรรพคุณของเขาคือลดความดันโลหิตลดเบาหวานค่ะขับปัสสาวะแก้อักเสบภายในอย่างคือเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ จากที่เราให้ทางเซ็นทรัลแลบกลางมาวิจัยให้เรานะคะ ขอเชิญชวนผู้ที่ชอบดื่มชานะคะ ที่เป็นสมุนไพรนะคะมาดื่มชาใบขลู่ของเรานะคะ ที่วิสาหกิจชุมชนเทศบาลตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าใบขลู่ที่ขึ้นตามบริเวณน้ำกร่อยในเขตจังหวัดจันทบุรี จะสามารถนำมาผ่านกระบวนการกลายเป็นชาขลู่ดูสิครับ เออเกรก็เออเกรเถอะเจอกลิ่นหอมของชาขลู่ซะบ้าง อยากให้ทีวีของคุณผู้ชมได้กลิ่นบ้างจังเลย เอาส่งต่อไปให้ดีเจบอสละกัน ส่วนผมขอชื่นชมรื่นรมกับชาขลู่ต่อก่อนนะครับบ๊ายบาย
เอาละครับตอนนี้ครับบอสอยู่กับท่านเสมอลิ้มชูวงศ์นะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการครับสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านรองครับทีนี้ครับคงจะต้องขอสอบถามครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับของสพภเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับ
ครับสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนนะฮะ
ครับผม
เกิดขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน
ครับ
เหตุผลในการจัดตั้งส่วนหนึ่งก็คือขณะนี้ประเทศไทยมีหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายชีวภาพในประมาณ สองร้อย กว่าหน่วยงาน หน่วยงานส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์การป้องกัน
ครับ
แต่ยังขาดหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการใช้ประโยชน์
ครับผม
นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน
ครับ
จึงได้จัดตั้งขึ้นนะ
จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยคืออะไรครับ
ก็คือในเรื่องของการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีเรื่องในการที่จะเสนอแนะนโยบายและมาตรการต่อรัฐบาลในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ
ครับ
นอกนั้นเราก็ยังมีการทำการศึกษาวิจัยต่อยอดนะฮะเพื่อที่จะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อในการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับผม ครับ
ให้กับทรัพยากรชีวภาพของประเทศ ซึ่งเรามี ยุทธศาสตร์หลักๆทั้งหมดอยู่สี่ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ยุทธศาสตร์แรกก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน อันที่สองก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาธุรกิจ อันที่สามก็ในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้และการศึกษาวิจัย ส่วนที่สี่ก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วม คือเราอยากจะให้มีภาคประชาชนภาคธุรกิจนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเกษตรกรต่างๆพวกนี้ภาคชุมชนต่างๆพวกนี้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนานโยบายนะในการที่จะทำกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์นะต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ครับ อืม จริงๆอยากจะถามว่าสพภเนี่ยครับเข้าไปมีส่วนในการพัฒนาหรือว่าเข้าไปมีวิธีการส่งเสริมยังไงบ้างครับท่านรองครับ
ครับ เอ่อถ้ามาดูศักยภาพของประเทศนะฮะในแง่ของทรัพยากรชีวภาพมีค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ
ครับ ครับผม
เราพบพืชนะฮะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิด
ครับ
ในประเทศไทยนะครับเป็นระดับแปดของโลกนะฮะแล้วก็มีสัตว์ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ชนิดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คิดว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือศักยภาพของประเทศ
ครับผม
แล้วเรามองเห็นว่าประเทศไทยมีทั้งหมดประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าชุมชนนะฮะ
ครับ
ซึ่งแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็อยู่บนฐานทรัพยากรเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมีความสามารถในการที่จะพิจารณาแล้วก็คัดเลือกเอาทรัพยากรเหล่านี้มาใช้ประโยชน์
อืม
ถ้าสิ่งเหล่านี้นะครับได้ถูกนำมาใช้ อย่างถูกต้องนะครับและมีการพัฒนามูลค่าเพิ่มนะครับให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเป็นรายได้ให้กับชุมชน
ครับ อืม
เมื่อเขาผลิตสินค้าแล้วเนี่ยเราก็ยังมี outlet นะฮะมีร้านจำหน่ายเป็นให้บริการในการเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาขายได้อีกด้วยเช่น
ครับ ครับ
ร้านฟ้าใสแกลอรี่นะฮะ
อืม
ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะกระจายสินค้า
ครับ
ให้คน ที่สนใจหรือให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาดูว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะ
ก็เรียกได้ว่าสพนี้ทำหน้าที่ตั้งแต่ เริ่มต้นกระบวนการผลิตนะครับ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่ของการตลาดการขาย แล้วก็เหมือนกับว่าต่อยอดครบวงจรให้กับชุมชนที่มีการผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้ความรู้ทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหนะครับ วันนี้ก็คงจะได้รู้จักกับสพมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากๆเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ถ้าเกิดได้รับการส่งเสริมที่ดีนะครับ ย่อมจะมีโอกาสได้ขายไปทั่วประเทศไทยนะครับ รวมถึงทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันครับสำหรับชุมชนไหนนะครับที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ในมืออยู่แล้ว ผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพที่พูดถึงเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ตามช่องทางที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนวันนี้ครับเวลาของบอสและรายการ Bioactive ครับหมดลงแล้วครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน